สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตรวจสอบอีกที เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า พระเจ้าตรัสดังนี้ อิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อ แปด อิสยาห์ก็เป็นอีกคนที่คิดว่าตัวเองสามารถอ่านใจพระเจ้าได้ พระเจ้าจึงต้องเตือนเขาว่า ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และอะไรที่เป็นจริงระหว่างเรากับพระเจ้าก็เป็นจริงระหว่างเรากับเพื่อนด้วย เพื่อนที่ต้องการจะเข้าใจก็จะเรียนรู้ที่จะตรวจสอบว่าข้อความที่ได้รับมาจากผู้ที่กำลังพูดนั้น เขาเข้าใจได้ถูกต้องแน่นอนหรือเปล่า พวกเขาจะสนใจมากพอที่จะให้ได้ข้อความที่ถูกต้อง และนี่ก็ได้ผลสำหรับเดฟและซูเช่นกัน ซูกำลังทำความสะอาดลิ้นชักเก็บเสื้อผ้า ซึ่งเป็นงานที่ไม่สนุกนักสำหรับเธอ เพื่อความสนุกกับการทำงาน เธอจึงเอาม้วนเทปที่ชอบใส่ในเครื่องเล่นและเปิดเสียงดัง พี่ชายของเธอก็คือเดฟ โผล่หน้าเข้ามาทางประตูและพูดว่า กรุณาหรี่เสียงเพลงลงหน่อยเถอะน้องรัก ซูคิด ฉันรู้นะว่าเขากำลังคิดอะไร เขาโกรธที่แม่ให้เขาล้างจานเมื่อคืน เพื่อที่ฉันจะได้ไปเรียนดนตรี เขาพยายามหาเรื่องฉัน แถมเขาอาจจะไม่ชอบฟังเพลงพวกนี้ก็ได้ แต่แล้วซูก็นึกได้ว่าเดฟยังไม่ได้พูดอะไรทำนองนี้เลย การตรวจสอบว่าเธอคิดถูกหรือเปล่า น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า มีอะไรหรอ พี่ไม่ชอบฟังเพลงพวกนี้ หรือว่าพี่โกรธที่แม่ให้พี่ล้างจานแทนฉันเมื่อคืนล่ะ เดฟหัวเราะ ฉันไม่เคยเข้าใจพวกผู้หญิงเลย พี่ไม่ได้โกรธเพราะแม่ให้ล้างจาน แล้วก็เพลงพวกนี้นะ ก็เพราะดี แต่ปัญหาของพี่ก็คือ พี่ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบวิชาเคมี และเพลงมันก็ดังรบกวนดังนั้นน้องจะกรุณาหรี่เสียงลงหน่อยได้ไหม ไม่มีปัญหาค่ะ ซูตอบและหรี่เสียงเพลง พี่จะปิดประตูห้องก็ได้นะ ถ้ามันช่วยได้น่ะ หลังจากประตูปิดลง ซูคิดว่า ฉันดีใจจริงๆที่ตรวจสอบความคิดของฉันก่อน เราสามารถตรวจสอบข้อความที่เราได้รับมาจากผู้อื่นว่าเราเข้าใจถูกต้องไหม เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะคิดถูก และบางครั้งเราอาจจะคิดผิดได้เช่นกัน การตรวจสอบข้อความที่ได้รับมาทำให้เพื่อนรู้ว่าเราต้องการฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆ เราต้องการรู้ความหมายที่เขาต้องการบอกจริงๆ ไม่ใช่ความหมายที่เราคิดเอาเอง